เดี๋ยวเราทำการปึ๊บเสียบเข้าไปแล้วก็ต่อเปิดนะครับ อ่ะนี่ครับติดแล้วเห็นไหมเราจะมีแค่สองสายนะครับซึ่งต่อแค่สองสายเราก็สามารถใช้งานได้
เอาไว้ฟาร์มเกมฟาร์ม M ในเกมนะครับขายอ่ามันก็ได้เงินเยอะพอสมควรเลยแหละดังนั้นจุดประสงค์ครั้งนี้ของเราก็คือการต่อมือถือก็ต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อเสร็จเรียบร้อยจะเป็นประมาณนี้นะครับแต่ว่าเราจะมาทวนอีกครั้งหนึ่งทวนเข็มนาฬิกา ใช้เป็น USB สามจุดศูนย์ อย่างเงี้ยนะครับนี่ตัวนี้ สามจุดศูนย์ นะที่เหลือเราจะเอาแบตเราจะเอาแบตมาจากไหนครับเราจะเอา บี เอ็ม เอส มาจากไหนครับนี่ บี เอ็ม เอส เป็นแบบนี้นะครับหน้าตาแบบนี้ บี เอ็ม เอส นี่สำคัญนะครับ ผมจะเล่าให้ฟังอีกรอบนึงก็คือ บี เอ็ม เอส นี้สำคัญจริงๆตรงที่มันสามารถที่จะเออป้องกันไฟเกินได้ไหมเนี่ยมันทำไมมัน เหมือนมีแค่ คิว ซี อะไรสักอย่างอ๋อนี่ไง <laughs> นี่ไง ไอ ซี มันอยู่นี่ ไอ ซี เล็กๆเนี่ยนะครับสำคัญนะครับจำไว้ว่านี่ตรงนี้สำคัญมากเพราะว่ามันเอาไว้ป้องกันไฟเกินเอาไว้ตรวจสอบเช็คอุณหภูมิเอาไว้ทำอะไรหลายๆอย่างเลยครับเออแค่ บี เอ็ม เอส ตัวเดียวนี่เอาไว้คุมชาร์จได้ด้วยนะครับดังนั้นคุณผู้ชมต้องดูแลมันให้ดีๆนะครับเออดูแลมันให้ดีมองมันตอนเวลาที่แบบแกะแบตออกมาเนี่ยมองบอกช่างละเอ้ยขอเก็บ บี เอ็ม เอส ไม่ก็ขอเก็บแบตเพราะว่า บี เอ็ม เอส แท้เนี่ยหายากนะครับ เอาละ ขุดบิตคอยน์มันไม่ได้ทำให้คนฉลาดขึ้นนะครับ <laughs> คุณคิดผิดหรือเปล่าอ่าอันนี้เดี๋ยวผมจะต่อเป็นสายเล็กออกมานะครับสายเล็กออกมา ต่อสายเล็กปุ๊บ นี่เรียบร้อยนะครับเสร็จเรียบร้อย เสร็จพอต่อสายเล็กเรียบร้อยออกมาแล้วนะครับพังอ๋อเราลืมบอกไปว่าการต่อเนี่ยต่อเข้าขั้วบวกนะครับต่อมีขั้วบวกมีขั้วลบนะฮะ ต่อมีขั้วบวกมีขั้วลบดูดูเอาในแผงนะครับว่ามันเพราะว่าแต่ละรุ่นมันไม่เหมือนกันเว้ยของผมมันเป็นรุ่นนี้ก็ต่อแบบนี้นะครับแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะบางรุ่นก็ไม่มีบอกแล้วบางรุ่นแบบเฮ้ยถอดออกมาแล้วแบบมันก็เป็นสาเหตุนะที่เป็นสาเหตุหนึ่งที่ผมทำคลิปเอาไว้เหมือนกันที่แบบว่าตอนเวลาที่ถอดออกมาอ้าวเฮียไม่มีขั้วบวกขั้วลบเลยแล้วกูแล้วแล้วตอนแรกมันมันอยู่ตรงไหนของไอ โอ้ยมันอยู่ตรงไหนของแบตมันเนี่ย เดี๋ยวเรานี่นี่นี่ ต่อไปปึ๊บนี่ครับเดี๋ยวเราลองดึงดูว่ามันขาดหรือเปล่าวะขาดในวะเนี่ย เดี๋ยวมันขาดใน ขาดในหรือเปล่าไม่ได้ขาดเนาะจิ้มก่อนปึ๊บโอ้ย มันจะไปจิ้มทั้งบอร์ดเลยไม่ได้นะเว้ยพังกันหมดพอดี อ่าเรียบร้อยนะครับ เสียบเข้าไปแล้วเนี่ยขั้วบวกขั้วลบดูให้ดีๆนะครับเพราะว่ามือถือเนี่ยมันเป็น ดี ซี มันเป็นกระแส ดี ซี ซึ่งมันต้องต่อให้เป๊ะถ้าต่อไม่เป๊ะมันจะพังนะครับ
ตอนนี้เราก็ลองดูครับเพราะว่า เพราะว่าเราจะเอาไปใช้สำหรับฟาร์มเกมหรือว่าทำอะไรก็ได้นะครับเพราะว่ามันไม่มีแบตแล้วมันก็จะไม่ระเบิดมันไม่บวมนะครับ